มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันพุธที่ 25 สิงหาคม 2564 ครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้นนะฮะกับเรื่องราวของการรุกนะฮะเรื่องไม่ใช่การรุกกันเรื่องราวของคนใจบุญ เป็นข่าวที่เตรียมมา เรียกว่า 2 วันแล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถนำเสนอได้เพราะว่ามีข่าวหนึ่งมีข่าวอื่นๆนี่เบียดเข้ามาที่มีความน่าสนใจมากกว่าครับวันนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับนำเสนอเป็นข่าวแรกเลยครับเรื่องราวของคนใจบุญคนไทยเชื้อสายโคราชนะครับแต่ว่าไปอยู่ฝรั่งเศสบริจาคเงิน 20 ล้านครับซื้อวัคซีนให้แก่ทางด้านโคราชครับเป็น ซิโนฟาร์มแล้วก็เป็นวัคซีนประเภท mRNA ให้แก่ชาวปากช่องด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวของคนที่มีน้ำใจอุบลเราก็มีเจ้าหนี้มือปราบนะครับนำเอารถบัสรถตู้นี่ไปรับผู้ป่วยจาก กรุงเทพกลับมาที่อุบลตามโครงการนะครับคนอุบลไม่ทิ้งกันครับ อันนี้ก็ อีกน้ำใจหนึ่งจากคนไทยอยู่ที่ฝรั่งเศสครับ ก่อนหน้านี้ได้มีกระแสข่าวว่ามีผู้ใจบุญครับเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศบริจาคเงินจำนวน 20 ล้านบาทครับเพื่อซื้อวัคซีนโควิด -19 ให้แก่พี่น้องป้องปายนะครับชาวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 ทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์เองก็ลงพื้นที่ครับไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีข้อเท็จจริงเป็นประการใดครับก็ไปสอบถามกับนายเกียรตินิยมชื่อนะฮะไม่ใช่ว่าผลการเรียนชื่อนายเกียรตินิยมแต่ว่าผลการเรียนจะได้เกียรตินิยมหรือไม่ไม่รู้ ขวัญใจพุทธิสาครับคนนี้ก็เป็นนายกอบต.ขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ท่านนายกอบต.เกียรตินิยมก็บอกว่าก็เป็นเรื่องจริงคุณพร ที่มีผู้ใจบุญบริจาคเงินเพื่อซื้อวัคซีนโควิด -19 ให้แก่พี่น้องป้องปายชาวอำเภอปากช่องได้ฉีดโดยผู้ใจบุญท่านนี้เดิมทีก็เป็นคนที่มีภูมิลำเนา เป็นชาวตำบลขนงพระนี่แหละอำเภอปากช่องโคราชเรา ปัจจุบันนี้พี่ชายและก็ญาติพี่น้องก็ยังคงอาศัยอยู่ที่ตรงนี้นะฮะตำบลขนงพระอยู่ และก็ผู้ใจบุญนี้ก็มีบุญวาสนา ได้แต่งงาน พอดีสามีชาวฝรั่งเศสมีบุญวาสนาได้แต่งงานกับท่านนะครับ และเขาก็เองก็เป็นนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสด้วยก็พูดง่ายๆว่าฐานะร่ำรวยนะครับแต่ก็ยังไม่ลืมกำพืชตัวเองยังไม่ลืม บ้านเกิดเมืองนอนก็เลยบริจาคเงินครับ20 ล้านครับ มอบให้แก่โรงพยาบาล มกุฎคีรีวันเขาใหญ่ปากช่องนานาครับ นะฮะมอบให้แก่โรงพยาบาลมกุฎคีรีวันเขาใหญ่ปากช่องนานาเพื่อดำเนินการจัดหาวัคซีนให้แก่พี่น้องประชาชนฟรีครับก็ประกอบไปด้วยวัคซีนซิโนฟาจำนวน 10,000 โดสเป็นเงิน 8 ล้านบาทและก็วัคซีน mRNA 4,000 โดสเป็นเงิน 6 ล้าน8แสนบาทรวมแล้วก็เป็นเงิน 14 ล้าน8แสนบาท และก็มีเงินที่เหลืออีกเตรียมไว้ซื้อวัคซีน mRNA เพื่อเป็นเข็มกระตุ้นใน 3-6 เดือนข้างหน้านะครับ ทั้งนี้วัคซีนจำนวนดังกล่าวนี้ได้ฉีดให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลขนงพระเป็นอันดับแรกซึ่งก็มีทั้งพระภิกษุนะฮะผู้ด้อยโอกาสและก็ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ นะแต่ว่าพระนี่มาเป็นลำดับหนึ่งเลยนะครับ และก็ผู้ด้อยโอกาสและก็ผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งผู้ใจบุญนี้ก็เป็นห่วงชาวปากช่องหลังจากเห็นข่าวว่าชาวปากช่องติดเชื้อโควิด -19 เป็นจำนวนมากครับ ทางด้านนายกอบต.ขนงพระเองก็ยิ้มเปื่อยๆนะครับ บอกว่านอกจากจะมี วัคซีนโควิด -19 ที่ได้รับบริจาคดังกล่าวและทางด้านอบต.ขนงพระก็ยังมีการจัดสรรงบประมาณอีก15ล้านเพื่อจัดซื้อวัคซีนให้แก่พี่น้องประชาชนตำบลขนงพระซึ่งก็มีทั้งชาวบ้านแรงงานต่างๆรวมทั้งผู้ที่มาประกอบธุรกิจในพื้นที่โดยดำเนินการลงทะเบียนผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระอำเภอปากช่องซึ่งขณะนี้ได้มีการเปิดรับลงทะเบียนแล้วพร้อมเร่งสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับ การฉีดวัคซีนเลยหากตำบลขนงพระปูพรมนะครับฉีดวัคซีนครบ 100% เต็มจะกระจายวัคซีนไปสู่ตำบลที่อยู่ข้างเคียงจนกว่าวัคซีนจะหมดครับซึ่งชาวปากช่องก็ต่างก็ดีอกดีใจนะครับที่มีผู้ใจบุญบริจาคเงินนะครับซื้อวัคซีนมาฉีดให้แก่ชาวบ้านฟรีๆครับนะฮะเป็นซิโนฟาร์มนะครับ นะฮะก็เรียกว่าพระนี้มาก่อนผู้ด้อยโอกาสนะครับ และก็ทางด้านผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็ รับโอกาสต่อไปครับนี่ชาวบ้านก็เดินทางมารับมีการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ได้รับการฉีดฟรีครับ โดยเป็นการมอบเงินนี้ให้แก่ทางด้าน โรงพยาบาลมกุฎคีรีวันเขาใหญ่นะฮะปากช่องนานา อภิบาล สถานยานดิรกครับโดยทางด้านนายคีรีกาญจนาภาสและก็เพื่อนอุปถัมภ์นะครับนะฮะ ทีนี้ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับทางท่านผู้ว่าเองโคราชก็ชื่นชมแล้วครับเราไปดูที่นี้ครับจากเมเนเจอร์ออนไลน์ไปที่ไทยรัฐทีนี้ครับ ผู้ว่าโคราชชื่นชมสาวบริจาคซื้อวัคซีนฉีดชาวขนงพระกำชับอบต.ดูแลดีๆแน่ยังมีอาการหวาดผวาเล็กน้อยครับนะครับเพราะว่าแต่ว่าเขาก็บริจาคเงินผ่านทางด้านโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าอยู่ในการดูแลของ พูดง่ายพื้นที่ฉีดนี้อยู่ที่ขนงพระแต่ว่าบริจาคเงินผ่านทางด้าน โรงพยาบาลนะครับ ผู้ว่าไม่น่าเป็นห่วงนะฮะ ผู้ว่าโคราชที่จะเกษียณวันที่30กันยายนนี้ครับ ชื่นชมสาวใหญ่นะฮะบริจาคเงิน20ล้านซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มฉีดให้แก่ตำบลชาวบ้านตำบลขนงพระอำเภอปากช่องและก็มอบอบต.ขนงพระสกัดรายชื่อ ผีสวมสิทธิ์ขณะที่นายกอบต.เนียนครับ ไปรับซิโนแวคเข็ม3ถูกขึ้นบัญชีไว้ห้ามผิดซ้ำครับ อันนี้คงจะเป็นคนละอบต.กันนะ คนละอบต.กัน โดยเมื่อวานนี้ครับทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็ไปสอบถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคือนายกอบชัยบุญอรณะนะครับ อยู่ที่บ้านพักของท่านเลยนะครับไปสัมภาษณ์ท่าน ท่านผู้ว่าเองก็ไม่ได้ถือสาแต่ประการใดแล้วครับผมมาสัมภาษณ์ก็ให้สัมภาษณ์ไปนะครับ ก็บอกว่าการที่มีผู้ใจบุญเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศบริจาคเงิน20ล้านเพื่อซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มและก็วัคซีนประเภท mRNA ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นไฟเซอร์หรือว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นวัคซีนประเภทเชื้อเป็นครับก็คือ mRNA ให้แก่ชาวปากช่องที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 โดยผู้ บริจาคไม่ประสงค์จะออกนามนั้นครับ แต่ว่าประสงค์จะออกเงินนะครับแต่มีบางคนประสงค์จะออกนามแต่ไม่ประสงค์จะออกเงินมีอยู่เหมือนกัน ประกาศรายชื่อบริจาคแล้วเวลาที่เขารับบริจาคและไปขอเงินนะครับปรากฏว่าไม่จ่ายก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าชอบออกสื่อว่างั้นครับนี่ก็มีเหมือนกันแต่ว่าคนนี้ประสงค์จะออกเงินแต่ว่าไม่ประสงค์จะออกนามครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและก็ต้องขอขอบคุณผู้ใจบุญรายนี้ด้วยที่บริจาคเงินเพื่อซื้อวัคซีนให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อบต.ขนงพระอำเภอปากช่อง ขั้นตอนก็ไปอยู่ที่อำเภอปากช่องและก็อบต.ขนงพระที่จะดำเนินการให้ตรงกับเป้าหมายของผู้บริจาคเงินอย่างโปร่งใสย้ำว่าต้องโปร่งใสนะครับ เพราะว่าบางที เวลาที่กระจายวัคซีนเนี่ยครับก็ นักการเมืองก็จะมีการกระจายวัคซีนไปตามเครือข่ายของตนเองนะครับและก็ไม่ใช่เป็นคนที่ด่านหน้าคือไม่ใช่ว่าบุคคลที่ควรจะได้รับเป็นครั้งแรกๆนะครับแต่ว่าไปกระจายตามเครือข่ายตามหัวคะแนนบ้างแบบนี้ครับเพื่อเป็นการสร้างบารมีบุญคุณให้แก่พี่น้องประชาชนและก็หัวคะแนนนี่ทางท่านผู้ว่าก็กังวลใจครับอยากกลัวจะเป็นเช่นนั้นครับก็เลยกำชับว่าจะต้องโปร่งใสครับนะฮะจะต้องโปร่งใส ท่านผู้ว่าบอกว่าเอาคุณนพพรจะพูดต่อหรือว่าจะให้ผมพูดนะฮะเอากันให้แน่นะตกลงนี่จะมาสัมภาษณ์ผมหรือจะสัมภาษณ์คุณนพพรนะครับ อ่ะก็เชิญท่านผู้ว่าต่อเลยครับผม ท่านผู้ว่าบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบขณะนี้ได้มีการรวบรวมรายชื่อชาวบ้านในพื้นที่ตำบลขนงพระเพื่อจัดทำทะเบียนบัญชีแล้วและก็เมื่อได้วัคซีนมาประชาชนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับวัคซีนครับตามเป้าหมายของผู้ที่บริจาคที่ผ่านมาเราก็มีบทเรียนสอนใจเหมือนภูสมิงหน่อสวรรค์ครับ เห็นมาเยอะครับทั้งในจังหวัดและก็นอกจังหวัดเกี่ยวกับการสวมสิทธิ์นะครับ แอบอ้างการรับฉีดวัคซีนดังนั้นอบต.ขนงพระและก็อำเภอปากช่องจะต้องดำเนินการอย่างโปร่งใสต้องไม่มีคนนอกพื้นที่สวมสิทธิ์เข้าไปรับการฉีดวัคซีนครับ หรือว่าจะมาแกล้งเก็บเห็ดและก็ขอฉีดวัคซีนอันนี้ก็ไม่ใช่อันนั้นต้องอยู่แถวทางด้านชายแดนนะครับ ตามที่ผู้บริจาคนี้ต้องการซื้อวัคซีนให้แก่ประชาชนอบต.ขนงพระทั้งนี้ตนเองในฐานะเป็นผู้ว่าก็กำชับไปว่าจะต้องดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคบัญชีรายชื่อต้องชัดเจนไม่มีรายชื่อผีไม่มีการสวมสิทธิ์แต่ประการใดครับ โดยทางด้านท่านผู้ว่าก็บอกว่าในส่วนกรณีที่ อีกข่าวหนึ่งทีนี้คนละนายกอบตกันนะเมื่อกี้นี่ทางด้านอบต.ขนงพระแต่ว่าก็ก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่านายกอบต.หนองน้ำแดงครับอำเภอปากช่องอำเภอเดียวกันนะแต่ว่าเป็นอบต.หนองน้ำแดง อายุก็72ปีครับ walk in เข้าไปขอรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทำให้กลายเป็นว่ารับวัคซีนซิโนแวคถึง3เข็มนั้นครับ เรื่องนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับนายกอบต.หนองน้ำแดงก็ยอมรับผิดครับ ส่วนเจตนาที่กระทำลงไปนั้นก็ให้เหตุผลว่าในการปฏิบัติหน้าที่ตนเองก็พบเจอประชาชนกลุ่มเสี่ยงเป็นจำนวนมากจึงต้องการสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้เพิ่มสูงขึ้นให้สูงปิดเลยครับเท่ากับตึกทาวเวอร์นะครับ เพื่อที่จะได้ลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างปลอดภัยไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่ว่าเห็นแก่พี่น้องป้องปายเพราะว่าเกิดนายกอบต.เป็นอะไรไปเดี๋ยวการบริหารอาจจะขาดตอนได้นะครับก็เลย ฉีดวัคซีนซิโนแวคถึง3เข็มด้วยกัน ส่วนเรื่องของการดำเนินการต่อจากนี้ไปครับก็จะให้ทางด้านสาธารณสุขจังหวัดและก็ปกครองจังหวัดดำเนินการพิจารณาหากมีความผิดก็จะให้ดำเนินการไปตามกระบวนการที่มีอยู่ครับ โดยท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าทางด้านนายกอบต.เองก็ยอมรับผิดทุกประการครับจึงได้มีการว่ากล่าวตักเตือนห้ามกระทำเช่นนี้อีกมิฉะนั้นแล้วจะดีดแต้หูนะครับ ทางนี้ประชาชนทุกคนในขณะนี้มีความต้องการที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับตนเองด้วยการฉีดวัคซีนเข็มที่3ทั้งนั้นแหละครับแต่ด้วยความที่เป็นเจ้าที่ของรัฐควรที่จะต้องปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติและก็ขั้นตอนในการรับการฉีดวัคซีนที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดอีกทั้งระบบในการฉีดวัคซีนอาจจะมีข้อผิดพลาดจึงทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนอย่างไรก็ตาม จากนี้ไประบบอาจจะต้องมีการตรวจสอบประวัติผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันการผิดพลาดท่านผู้ว่ากอบชัยก็ว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วนี่เขาจะมีการลงทะเบียนนะฮะก็คือมีทะเบียนหมอพร้อมหรือว่าอุบลพร้อมแบบนี้ครับอย่างผมฉีดไป2ครั้งนี้ครับปรากฏว่าครั้งแรกมีประวัติในหมอพร้อมครับแต่ปรากฏว่าครั้งที่2ไม่มีประวัติผมก็เดินทางไปที่ทางด้านวิไลพยาบาลนะครับเพื่อที่จะไปสอบถามหาสาเหตุว่าทำไมไม่มีประวัติครั้งที่2นะครับเพราะว่ารอมา2สัปดาห์แล้วยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับทางนั้นก็มีการแก้ไขมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะว่าต่อไปนี้ถ้าผมมีเข็มที่3เขาก็จะดูประวัติเราจากหมอพร้อมว่าเราฉีดมาแล้วกี่เข็มครับนี่ก็เป็นการที่จะทำให้เป็นการ ฉีดนี้ถ้าเผือกฉีดแล้วเขาต้องมีการทิ้งระยะห่างนะฮะ อันนี้ผมยังห่วงอยู่นะว่าฉีด3เข็มแล้วมีระยะห่างตามที่หลักของกระทรวงหรือไม่ครับนี่ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันเป็นห่วงท่านนายกอบต.นะฮะ หนองน้ำแดงครับเกรงว่าท่านฉีดมากเกินไปและเกิดมีอาการแพ้เกิดเป็นอะไรปุบปับขึ้นมานี้พี่น้องป้องปายในพื้นที่อบต.หนองน้ำแดงจะเสียประโยชน์เพราะว่าขาดนายกอบต.ที่มีความตั้งใจในการที่จะดูแลพื้นที่นะครับท่านฉีด3เข็มก็เพื่อที่จะให้ตัวเองมีความแข็งแรงจะได้ดูแลพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ครับนี่เป็นผู้ที่เสียสละอย่างมากทีเดียวไม่ใช่เป็นคนที่ใช้อภิสิทธิ์ในการฉีดแต่ประการใดนะครับผมก็พยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้จะได้สบายใจครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมนายกอบต.ใช้เอกสิทธิ์ของความเป็นนายกรับวัคซีนก่อนเพื่อนนะครับทั้งที่ไม่ใช่ด่านหน้าอะไรประมาณนี้ครับฟังท่านนายกแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองทำผิดจริงแต่ว่าตัวเองก็ทำประโยชน์ต่อพื้นที่เนี่ยอย่างที่ท่านกล่าวกับผู้ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับไม่รู้จะฟังขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเผื่อฟังผมนี่ฟังขึ้นแน่นอนครับถ้าเผื่อมีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับ ทางด้านอุบลสวิต1997ครับ ซึ่งเขาก็เป็นอู่ที่มีความพร้อมเทียบเท่ามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับนอกจากนั้นก็จะมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้รวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ล่าสุดนี้เสียไพบูลย์คำศรีครับเสียแจ้ครับเพิ่มการให้บริการครับ เป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับ อุบลเซอร์วิส1997เปิดบริการทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นและก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับนั่นคือทั้งตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองรถติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับเรียกว่ารถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ท่านกลับบ้านไปกลับไปทำงานต่อกลับไปนอนที่บ้านพอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการมาไม่ถูกโทรแจ้งโทรสอบถามรายละเอียด 062-201-5510 แม่สะดวกรวดเร็วครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ คอมพิวเตอร์บอกได้ว่าสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แต่ว่าประสบการณ์ของช่างจะบอกว่าเอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้สั้นอย่างนี้จะต้องใช้เลนส์ขนาดไหนสวมใส่และจะสบายใจอันนี้คอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าประสบการณ์ของช่างบอกได้ครับตัวเราเองก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า40ปีนะครับผมเองก็ใช้แว่นตาถึง3ชุดนี่ชุดนี้ชุด1ใน3ครับใช้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ชุดที่2ก็ใช้อ่านหนังสือชุดที่3ก็ใช้ในชีวิตปกติทั้งหมดมาจากอุบลการ